สวัสดีจ้าวันนี้ทำน้ำจิ้มราดกุ้ง ราดกุ้งตัวใหญ่ๆกุ้ง กุ้ง กุ้ง เขาจะย่างก็ได้ หรือว่าเอาไปต้มเสร็จแล้วก็ลวกใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เอาขึ้นเลยก็ได้ กุ้งตัวใหญ่ๆของเรานะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ราดกุ้งที่แฟนคลับถามมาเยอะมาก แล้วส่วนประกอบของมันมีอย่างใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็ผงลาบ ผงลาบ แล้วก็พริกป่น แล้วก็น้ำพริกเผาข้าวคั่ว ผงชูรส แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมน้ำตาลเชื่อมนะคะ น้ำตาลเชื่อม เราไม่ชอบน้ำตาล น้ำตาลเชื่อม แล้วก็ใส่น้ำปลาแทนสูตร อันนี้แม่หนูนาจะบอกว่า ของใครชอบแบบไหนก็ทำไปแต่ของเราเราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเชื่อม ยายนีใส่น้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมยายนีใส่น้ำเชื่อมเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไป ตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้คือน้ำจิ้มมันนะคะ ที่แฟนคลับถามมาเยอะแยะ แล้วขอบอกก่อนนะคะ เข่าครัวเฮาสิอยู่เข่าครัวแบบบ้านๆเราไม่ต้องการเข่าครัวของเฮาเข่าครัวแบบบ้านๆฟังแล้วเข้าใจง่ายไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องวุ่นวายสับสนอะไรมากมายแล้วก็ใส่ในนี้ระวังลูกระวังฮัลโหลน้องหนูนาคะ
Kan du hjälpa mig?
เอาไม่ต้องแล้วก็ผงลาบนะคะผงลาบอ่ะผงลาบใส่เข้าไปเมื่อนี้แล้วก็ใส่พริกไปนิดนึง
Pappa är en sailor man.
ใส่พริกป่นไปนิดนึง
Pappa är en sailor man.
ไม่ต้องเอ้ยน้องแอนเดรียสใส่ผงใส่พริกป่นไปนิดนึง
Vet du Isabel, Isabel, Isabel. Vet du vad man gör?
แล้วก็ เออทั้งพ่อทั้งลูกโอ้ยแล้ว ก็
Vet du vad man gör?
น้ำพริกเผาน้ำพริกเผานะคะ ใส่
När man är irriterad på mamman, vet du vad man gör då?
อ่าน้ำพริกเผาใส่เข้าไป แล้วก็ข้าวคั่วอืมใส่ข้าวคั่วนะคะ
Istället för att skrika så drar man ner brallorna.
ใส่ข้าวคั่วอ่า แล้วก็ผงชูรสนี่ตอนจะทำกับข้าวพ่อลูกเขาต้องกวนแม่บ้าง แม่ครัวมีคนเดียวให้เขาหยอกเล่นยายนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ดูใส่ผงลาบ แล้วก็น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาเข้าไปเห็นไหมคะ มันจะเหนียว มันต้องเป็นน้ำตาลน้ำตาลค่ะ ใส่ให้ฝรั่งเขากิน เราถ้าเราเป็นคนไทยเราไม่ต้องใส่น้ำตาลมันก็ได้เราน้ำปลาใส่ก็ได้ แต่แม่หนูนาเป็นกุ้งแม่หนูนาก็ไม่ชอบแบบนั้นแม่หนูนาก็เอาแบบนี้แหละ มันจะเข้ากันกับเนื้อกุ้งจ้ะ เนื้อกุ้งจะทำให้มันแข็งนะ กุ้งถ้าแข็งเนื้อแข็งมันก็ไม่แซ่บนะ เห็นไหมคะ อืมไหนชิมดูสิ อืมนะคะเดี๋ยว
Mamma, vad heter du?
เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วอีกไอ้นี่ใส่ข้าวคั่วอีก แล้วก็นี่อาผงชูรสนี้ใส่ตามอายุก็ได้นะคะ อายุเยอะก็ใส่เยอะ อายุน้อยก็ใส่น้อย ตามอายุใครอายุมัน ส่วนยายนี้ก็ใส่ ชอบความเป็นความชอบส่วนตัวชอบใครชอบมัน โอเคนะคะ นี่ รสชาติมันไม่ต้องใส่น้ำมะขามก็ได้นะคะใส่น้ำมะขามก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ครั้งที่แล้วที่ทำเพราะว่าให้น้องหนูนากินมันไม่เผ็ดอันนี้แม่หนูนาใส่พริกป่นเข้าไปด้วยแล้วก็ผงลาบใส่ผงลาบเข้าไปแล้วก็น้ำพริกเผานะคะแล้วก็ชิมดู มันจะเข้ากันใส่ใบมะกรูดไปเยอะๆกับตะไคร้น่ะ อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยค่ะน้ำจิ้ม กุ้งเดี๋ยวยายนีจะตักให้ดูเด้อ ยายนีจะตักให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะน้ำจิ้มกุ้ง เดี๋ยวนะ นี่ค่ะน้ำจิ้มกุ้งเป็นแบบนี้ น้ำจิ้มราดกุ้ง ยายายนี่จะทำกุ้งโอ้ยลูกก็ได้แค่นี้แหละค่ะพี่น้องใส่ใบมะกรูดใส่อันนั้นไปเยอะๆกล้องมันก็ไม่ชัด โอเคนะคะ